การแบ่งประเภทการจัดเก็บตามประโยชน์การใช้งานของที่ดิน เราแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย4ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะ ก็คือที่ดินเพื่อ การเกษตร ประเภทที่2ก็คือที่ดินเพื่อการอยู่อาศัย ประเภทที่3ก็คือที่ดินเพื่อการพาณิชยกรรม ประเภทที่4ก็คือที่ดินที่ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ ไม่ได้ใช้งานค่ะแต่ละแบบนะคงมีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในอัตราที่แตกต่างกัน <coughs> โทษค่ะ แตกต่างกันออกไปนะคะตามกลุ่มแรกเลยคือที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมเนี่ยจะเป็นการจัดเก็บภาษีที่มีอัตราที่ต่ำที่สุดในทุกๆประเภทเพดานสูงสุดของกลุ่มเกษตรกรรมเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ 0.15% ค่ะ สำหรับเกษตรกรในส่วนของที่ดินที่มีมูลค่าไม่เกิน50ล้านบาทเนี่ยก็คงจะได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับที่ดินที่มีมูลค่าเกิน50ล้านบาทนะคะ แรกเนี่ยจะได้รับยกเว้นภาษีแล้วก็จะมีการจัดเก็บ <coughs> ภาษีในส่วนที่เกินจาก50ล้านบาทในอัตรา ถ้าปกติในส่วนของที่ดินที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยนะคะก็จะมีการเสียภาษีในอัตราปกติด้วย <coughs> ซึ่งอัตราการจัดเก็บภาษีในปัจจุบันเนี่ย เก็บกันอยู่ที่ 0.01 ถึง 0.1% ค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของคอนโดก็จะมีเพดานในการจัดเก็บอยู่ที่สูงสุดไม่เกิน 0.3% ค่ะสำหรับบ้านนะคะ เจ้าของที่ดิน ที่มีสิ่งปลูกสร้างที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยนะคะจะได้รับการยกเว้นฐานภาษีที่มีมูลค่าไม่เกิน50ล้านบาทเรารวมมูลค่าของบ้านด้วยนะคะที่ไม่เกิน50ล้านบาทเช่นเรามีบ้านในอยู่ที่5ล้าน7ล้านบาทเนี่ยไม่ถึง50ล้านบาทนะคะในกรณีแบบนี้เราก็จะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ <coughs> แต่ในส่วนที่เกินจาก50ล้านบาทก็จะต้องเสียภาษีในอัตราปกตินะคะซึ่งในอัตราปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 0.02 ถึง 0.1% ค่ะ ทีนี้